เราจะแปลงร่างเป็นนักรบ
นักรบโยชิอากิ
เราใส่เดินเล่นได้เปล่า
มาลองดูกันว่าจะเป็นยังไง
อันนี้ถ้าดูในเรื่อง Last Samurai นี่เขาภรรยาต้องแต่งตัวให้ใช่ไหม
อืมรู้สึกยังไงบ้างคะชุดหนักไหมคะ
รู้สึกว่าพร้อมรบแล้ว แต่แค่เดินก็หัวขมำแล้ว มันคิดว่าไม่น่าจะสู้ใครได้ แต่ว่าเรามีหน้าตาเป็นอาวุธค่ะ
อือหื
หันมามองแป๊บนึง
อ
สยบ
มีสายตาเป็นอาวุธค่ะ
ดาบเดิมไม่ต้อง
อืมดาบไม่ต้องตาเนี่ยคมกว่าดาบอีก
อ่าสายตาคม
ไหนไหนลองชิ่งไปรอบหนึ่งดินี่เราขึ้นมาถึงชั้นที่สูงที่สุดซึ่งมันเป็นหอคอยเราจะเห็นวิวเหมือนตอนที่เราขึ้นปราสาทที่นู่นเลยเราแวะชมวิวกันก่อน
มีเห็นปราสาทด้วย
วันที่ฝนตกไหลลงที่หน้าต่างเคยได้ยินเปล่า
ลงที่หน้าต่าง ฝนที่ตกไม่ใช่อะไรหรอก
เพราะ
น้ำตายารี
หลังจากที่เราฝากกระเป๋าแล้ว ตอนนี้เราจะเดินไปกินข้าวกัน ตอนนี้เราอยู่ที่
เดินจาก อิมาบาริ station
station เจ อาร์ เรามาโดย เจ อาร์ นะคะ
เดินไปประมาณ ห้า นาทีก็จะ
น่าจะทางโน้นป่ะ
ถึงร้านอาหารกลางวัน
น่าทางโน้น
แปดเถอะหิวแล้ว
อิมาบาริ station you know
ป่วยไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เพื่อที่จะกินมื้อกลางวัน
เป็นอาหารพื้นเมืองของเมืองนี้
ของเมืองอิมาบุระ อิมาบุระ เราจะสั่งเมนูนี้มีชื่อว่า นี่มันเป็นข้าวหน้าหมูแดง แล้วก็มีไข่ มีชื่อว่ายากิบุตะทามาโกะเมชิ แกเอาเซต C ใช่ปะ
อืม
เราเอาเซต A
มาพี่เขามาแล้ว
เซต A A N C
สี่
A ก็คือตูนจะกินข้าวเป็นเซตคู่กับไก่ทอด
ไก่ทอด ของพลอยเป็นเกี๊ยวซ่า
พลอยกินคู่เกี๊ยวเออเกี๊ยวซ่า
โอ้มาแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว อ๋อ ที่มันมาเร็วเพราะว่า นิสัยของคนคน
หมูเยอะมาก
คนเมืองเนี้ย คนในอิมาบาริเนี้ย เขาจะใจร้อน
คนใจร้อน
ถ้าเกิดเขาสั่งปุ๊บเขาอยากจะได้เลย อ่า
เร็วขนาดนี้เลยเหรอ
ให้เยอะมาก
เร็วเกิน จานใหญ่ด้วย เฮ้ย แกพันเยนเองเหรอ ใช่ ใช่ว่ะ ถูกนะเว้ย
ไข่สองฟอง
นี่นี่มันมีวิธีกินด้วยนะ นี่นี่นี่เราเห็นอยู่ บอกว่าให้แบ่งครึ่งหนึ่งก่อน เนี่ย เนี่ยแบ่งระหว่างไข่ใช่ป่ะ แล้วก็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 คลุกกับไข่ครึ่งหนึ่งก่อน
อือหือ
แล้วก็กินทีละครึ่ง นี่คือวิธีกินของเขา
พอเราแบ่งเสร็จแล้วเราก็จะคลุกฝั่งหนึ่งไข่ยังไม่แตกแก
โอ้อยากจะบอกว่ามันมีเรื่องเล่านะไออาหารจานเนี้ย
ว่า
คือว่าเมื่อก่อนเนี่ยมีพ่อครัวคนนึง คือมันเป็นอาหารของพ่อครัว แล้วพ่อครัวคนนี้เขาก็เลยแบบเปิดร้านตัวเอง แล้วก็เริ่มทำเมนูนี้ขายลูกค้าใช่ปะ จากนั้นก็คือจากจากนั้นเป็นต้นมาก็คือทุกคนก็อ่ะชอบอาหารจานนี้มาก แล้วทำให้ทุกวันนี้เนี่ยในเมืองอิมาบาริเนี่ยมีร้านอาหารที่ขายเมนูนี้อยู่หกสิบกว่าร้าน
อืมอืม
เยอะมาก
โอเคตอนนี้เราอยู่ที่
เรามาอยู่ที่จุดพักรถ
จักรยาน แล้วเขาก็ให้เช่าจักรยานที่นี่มีชื่อว่า
ฮากาตาจิมะ
โนะ
มิจิโนะเอเกะ
แต่ก่อนหน้านี้ที่เนี่ยมันมี
คือของขึ้นชื่อของเกาะฮาตาจิมะเนี่ยก็คือเกลือ
ไอ เออ
และนอกจากที่ที่พักรถเนี่ยเขาจะเป็นแบบจุดพักผ่อนใช่ปะของคนของนักเดินทางและนักปั่นเนี่ยเขาก็จะมีของขึ้นชื่อของอ่าเกาะฮากาตะด้วยก็คือเกลือก็คือไอติม
ของที่นี่ ไอติมเกลือ
ไอศครีมเกลือ
เราจะไปกิน เราจะไปดูกัน
ไอศครีมหรือจะไอติม
ไอติม
ไอติมเกลือ
ไอติมเกลือ
ง่ายๆ
ไอศครีม
ดีดี อ่า อืม
อ่ะเก็บไป
อาริกาโต
อาริกาโต อ่ะ น่ากินเชียว นั่นแหละสวย อืม
คนแรก เป็นไงครับ
เฮ้ยอร่อย
เหรอ
จริงเหรอ
อร่อยมาก
จริงเหรอ
ค่ะ
こんにちは。
Do I have to
อ่า
Your name, address.
name
โอเค
はい。ありがとうございます。
ค่าเช่าห้าร้อยเยนแล้วก็ค่ามัดจำอีกพันเยน ถ้าเราเอามาคืนเราก็จะได้ค่ามัดจำคืนแต่ถ้าเราจักรยานไปทิ้งไว้ที่อื่นค่ามัดจำเราก็จะก้อน
น่าจะโดนอย่างอื่นด้วยนะแบบไม่ไม่ใช่แค่ค่ามันจำหาย
แล้วก็เขาจะมีให้แบบมีหมวกให้แต่ทีนี้เราเลือกได้ว่าเราจะเอาหรือไม่เอา
เราจะเอาไหม
เราไม่เอาแหละเดี๋ยวผมเสียส่ง
มีเจ็ดเกาะด้วยกัน
โอเคเดี๋ยว ชอบสีฟ้าขอสีฟ้า
White one.
で、この紙を、あの、リターン返すときに
โอเค
渡してください。
โอเค เหมือนฟังรู้เรื่องคือเขาบอกให้เอาไป คืนตอนคืนจักรยานแหละ คงจะเป็นอย่างนั้นแหละ